ชาวราศีพิจิกนะคะ เดือนนี้ว่าเดือนนี้ใช้จ่ายเงินเปลือง มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินออกไปมากกว่านะคะ เป็นช่วงที่ เอ่อใช้เงินเยอะนะคะ ใช้เงินแบบบางทีไม่ได้คิดหน้าคิดหลัง มีเกณฑ์ที่จะเสียเงิน มีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับการเงินติดขัดขัดสนไม่พอใช้ หรือจะมีเรื่องที่วุ่นวายเดือดร้อนเกี่ยวกับการเงิน เช่นคนอื่นอาจจะเอาปัญหาการเงินมาให้แหล่งการงานเองนะคะอ่ะแสดงว่าบางคนค่ะ หลายคนมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนงานนะคะ ไม่ได้ไปต่อในงานเดิม หลายคนอาจจะได้ไปต่อในงานใหม่ตำแหน่งสุขภาพไม่มีอะไรน่าห่วงเลย สุขภาพถือว่าแข็งแรงดีมากๆนะคะ ความรักเอง ถ้าคนโสดนะบอกเลยไม่ยอมเปิดใจให้ใครง่าย ๆนะคะ ยังติดอยู่กับรักครั้งเก่าหรือรักครั้งล่าสุดนะ ความรักคนที่มีแฟนแล้วค่ะ ระยะนี้คนที่มีแฟนแล้วอาจจะรู้สึกมีปัญหาความอึดอัดใจเกี่ยวกับความรักก็ได้ อยากเลิกแต่ไม่กล้าเลิกนะคะ ไม่อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้